สวัสดีค่ะ ก็ praesun จากค่าย kiddorecords นะคะ สวัสดีแฟนๆ ช่อง THHeadline ทุกคนค่ะ
อย่าไม่หยอก
ก็แพรดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้เป็นหนึ่งในแบบครอบครัว kiddorecords แล้วก็อยู่ในค่าย Clear Love Is ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เพราะว่าแพรก็มีความฝันแบบอยากจะเป็นศิลปิน แล้วก็แบบได้รับคัดเลือกมาอยู่เป็นหนึ่งในศิลปินก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ เหมือนทางค่ายติดต่อมาทางคุณแม่ค่ะ แพรกำลังจะจบม หก พอดี จริง ๆ โรงเรียนแพร เหมือนมีกฎว่าไม่ให้นักเรียนเป็นแบบศิลปินหรือว่าออกสื่อค่ะ แต่ว่าช่วงนั้นกำลังจะจบพอดีแพรก็เลยแบบตัดสินใจง่ายที่จะแบบเลือกเส้นทางนี้ เพราะว่าก็มีความฝันอยากมีเพลงเป็นของตัวเองอยู่แล้วค่ะ ล็อกดาวน์โควิดอะค่ะ เรียนออนไลน์แพรก็เลยเหมือนมีเวลาว่างได้แบบบริหารเวลาได้แบบเรียน แล้วก็เวลาว่างแพรก็ชอบทำคอนเทนต์แบบมีเวลาร้องเพลงลงใน YouTube หรือ TikTok ค่ะ ก็เลยอาจจะทำให้แบบคนเริ่มเห็นมากขึ้นค่ะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ
เอ่อเพิ่งทราบว่ามีฉายานี้เพราะว่ารู้ว่าเป็นคนพูดน้อยค่ะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามีคนว่ามีเสน่ห์
ใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอก็ใจมัน
ใจหายอะสงสัยอยู่ที่เธอค่ะ
ใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอก็ใจมันหายตอนวันที่ฉันได้พบเธอ
ตอนแรกก็คือจริงๆเป็นเพลงแรกแพรก็ไม่ได้คาดหวังมาก เพราะว่าไม่คิดว่าแบบแพรเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ ตอนปล่อยไปแล้วแบบมันเริ่ม mass ก็แบบเพราะว่าคิดว่าเพลงแรกอาจจะยังไม่ mass แบบเพลงเป็นเหมือนแค่เริ่มต้น แต่ว่าพอมันไปดังใน TikTok ค่ะ แล้วก็มีคนมาเล่น challenge เยอะมากแพรก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบเซอร์ไพรส์มากๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่ไปเล่นกันนะคะ มีค่ะ ก็มีเห็นเพื่อนที่โรงเรียนแบบที่แบบยังไม่เคยคุยแล้วกัน แล้วก็เห็นเขาเล่นหรือว่าเห็นแบบคนดังๆใน TikTok เล่นก็รู้สึกดีใจมากที่แบบเขารู้จักเพลงเราแล้วเขาก็มาเต้นให้เพลงเราค่ะ ซิงเกิลที่สี่ของแพรค่ะ ชื่อเพลงว่าขี้หยอกค่ะ
อย่าไม่หยอกถ้าเธอไม่ได้คิดจริงจังกับฉันได้ไหมถ้าฉันชอบเธอจริงๆแล้วเธอจะรับได้ไหม
เป็นคอนเซปต์เดิมค่ะ เป็นเพลงแนวน่ารักที่มีท่าเต้นแบบให้เพื่อนๆได้ไป challenge กันค่ะ แล้วก็เป็นเพลงแนวแบบสดใสสดใส แล้วก็มีจังหวะสนุกสนุกค่ะ เพลงนี้ก็ชื่อเพลงว่าขี้หยอกก็จะเป็นเนื้อเรื่อง ตามชื่อเพลงเลยค่ะ ก็คือเหมือนแบบว่าเป็นเพื่อนกันที่ชอบมาหยอกแล้วเราทำให้เราไม่แน่ใจว่าที่เขาทำอ่ะเขาหยอกจริง หรือว่าแค่หยอกเล่นๆหรือว่าเขาคิดจริงกับเรากันแน่ค่ะ ก็จริงๆแพรแล้วก็พี่ๆ Kiddo ก็คือเป็นติดตามผลงานของวง Proxie อยู่แล้วค่ะ แล้วก็พอรู้ว่าพี่กันมาแบบรับเล่น เอ็ม วี ให้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็พอได้มาร่วมงานจริงๆ พี่กันน่ารักมากๆค่ะ แบบเขาแบบ friendly แล้วก็แบบใส่ใจทุกคนเลยค่ะ เป็นแบบเหมือนพ่อไมโครเวฟมากๆ แล้วก็ทุกคนในกองถ่ายก็น่ารัก แล้วก็บรรยากาศในกองถ่ายแบบอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ผ่านไปได้ด้วยดีมากค่ะ ก็เป็นเพลงที่สี่แล้วนะคะ ที่พี่ข้าวเป็นคนเป็นโปรดิวเซอร์ให้แพรค่ะ ก็พี่ข้าวเหมือนแบบแต่งมาให้แพรตั้งแต่เพลงแรกและเพลงใจหายก็เป็นพี่ข้าวค่ะ แล้วก็จนมาถึงเพลงนี้ก็แบบพี่ข้าวแบบค่อนข้างที่จะแบบแบบรู้ใจแพรเลยว่าเป็นแนวไหนสไตล์ไหนแล้วเสียงแพรเหมาะกับการร้องแบบไหนค่ะ เขาก็แต่งมาได้แบบเข้าปากแพรมากเลยค่ะ ค่ะ ก็อยากจะชวนทุกคนนะคะ ไปเล่น challenge ขี้หยอก Challenge ค่ะ ซึ่งมีท่าเต้นครั้งนี้ท่าเต้นอาจจะมีแบบเพิ่มเติมขึ้นมา เพราะว่าปกติแพรจะเต้นแค่ช่วงมือนะคะ แต่ครั้งนี้มีเท้าด้วย ก็ถ้าเกิดใครชอบเต้นก็อย่าลืมไปเล่น challenge นะคะ เดี๋ยวแพรจะตามไปดูในแฮชแท็กค่ะ ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ทุกๆอย่างที่ทำให้แพรมีวันนี้เลยนะคะ อย่างแรกอยากจะขอบคุณพี่จี๊บค่ะที่แบบเห็นแพรแล้วก็เลือกแพรเข้ามาให้มีโอกาสอยู่ในค่ายนี้นะคะ ขอบคุณพี่โปเต้แล้วก็พี่ๆทีม Kiddo ทุกคนที่คอยสนับสนุน support แล้วก็ดูแลแพรแล้วก็เพื่อนๆ Kiddo มาตลอดค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ข้าวค่ะ พี่ข้าวเฟลโลเฟลโลที่แต่งเพลง ซึ่งทำให้แพรเป็นที่รู้จักค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมทุกๆคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับนะคะ ที่คอยติดตามคอยสนับสนุนแพรมาตลอด แล้วก็สุดท้ายขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็รายการ THHeadline ที่ให้โอกาสแพรมานั่งคุยในวันนี้ค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากเพลงขี้หยอกด้วยนะคะ สามารถฟังได้ที่ YouTube kiddorecords แล้วก็ Streaming ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วก็ติดตามผลงานต่างๆ ได้ทาง kiddorecords ทั้ง YouTube ไอ จี Facebook แล้วก็ช่องทางส่วนตัวของแพรก็จะเป็น praesun ทุกช่องทางเหมือนกันค่ะ ก็สุดท้ายขอฝาก Challenge ขี้หยอกไว้นะคะ ทุกคนไปเต้นใน TikTok แล้วเดี๋ยวแพรจะตามไปดูค่ะ ขี้หยอก Challenge ค่ะ
ยังไม่ยอมถ้าเธอไม่ได้คิดจริงจังกับฉันใจไหมถ้าฉันชอบเธอจริงๆแล้วเธอจะชอบฉันไหม ขี้หยอกขี้หยอกชอบหยอกเธอไม่คิดอะไรก็ช่วยเลิกหยอกได้แล้ว เบื่อคนขี้หยอก เบื่อคนขี้หยอก